สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้เราอยู่ที่นี่ สยามชัยหาดทรายขาวจังหวัดนครปฐมเรามาดูวิวรอบๆกันก่อนเลยดีกว่าเพื่อนๆนี่ โอ้โห มีกางเต็นท์กางร่ม และน้ำทะเลสีฟ้าใสสวยมาก โอ้โห สุดยอดไปเลย และวันนี้เราพาเดอะแก๊ง นี่ มาเที่ยวเล่นที่ ริมชายหาดด้วยนะ มาดูทีละตัวกันเลยดีกว่า นี่ dinosaur สีส้ม กินพืช พันคอยาว นี่ และต่อมา marshall จาก paw Patrol หันคอได้เลยนะ นี่และนี่พันคอยาว เฮ้ย มีไข่ด้วยนะเพื่อนๆ เราใส่ไข่ตรงนี้นะ ข้างหลังมัน นี่เปิดหลังมาแล้วใส่ไข่ พร้อมดูกันหรือยัง เปิดสวิตช์ตรงนี้ ตรงใต้ท้อง โอ้ย ออกไข่แล้ว โอ้โห เห็นน้ำไหมเพื่อน สีฟ้าใสไปเลย คลิปนี้ dinosaur ขอตัวจะไปเล่นน้ำที่สยามชัยหาดทรายขาวจังหวัดนครปฐมก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ บ๊ายบาย